ค่าแรง400 บาท ขึ้น 4 จังหวัด แล้วก็บางจังหวัดเนี่ยขึ้นแค่อำเภอเดียว แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ขยับนิดหน่อยค่ะ
นี่ไง นะครับการประกาศหาเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับที่ทำไม่ตามคำพูด เพราะเป้าหมายคือ600 บาทในปี
ค่ะ
70 และมันก็ต้องเรียงเป็น step step
ค่ะ
โดยข้อเท็จจริงก็เห็นอยู่แล้วว่าการพูดในการหาเสียงเลือกตั้งแล้วทำไม่ได้ เวลานะครับประกาศจะขึ้นค่าแรงเนี่ย สินค้าเขาไม่ได้ขึ้นเพียงแค่4จังหวัดนะ
ค่ะ
สินค้ามันขึ้นทุกจังหวัด
ทั่วประเทศ
ล่วงหน้าไปแล้วนะครับก่อนที่จะมีการประกาศ
ค่ะ
ดังนั้นคำมั่นสัญญาของนักการเมือง กรณีนี้ก็เป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดีว่า พูดอย่าง